สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปอัปเดตสนามบินอู่ตะเภากันนะครับ ว่าหลังจากโควิดแล้วเนี่ย สนามบินเปิดให้บริการหรือยังนะครับ แล้วก็ มีร้านอาหาร แล้วก็มีสายการบินอะไรเนี่ยเปิดให้บริการบ้าง ซึ่งมีคำถามถามเข้ามามากมายนะครับ ต่อไปเนี้ยผมจะพยายามทำอัปเดต สถานที่ต่างๆ ที่อยู่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆสนามบินอู่ตะเภาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะขามเกาะแสมสารนะฮะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในอำเภอสัตหีบนะฮะร้านอาหารหรืออะไร ต่างๆ ก็มีโครงการที่จะทำเหมือนกันว่า สัตหีบเนี่ยอัปเดตไปถึงไหนแล้วมีร้านอาหารอะไรเปิดใหม่บ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ แต่ก่อนอื่นก็อยากฝากให้กด ติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ การอัปเดตต่างๆ จากทางช่อง YouTube ของผมนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับ ก็ เมื่อมาจากทางสัตหีบนะครับจะมาถึงแยกกม.10 หรือว่าหลายคนเรียกติดปากกันว่าแยกโรงพยาบาลสิริกิติ์นะครับ ให้เลี้ยวขวานะครับ เพื่อจะเข้า ไปที่สนามบินอู่ตะเภานะครับ ใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็ด้าน ขวามือนี่นะฮะก็จะเป็นลานจอดรถ ที่1นะครับลานจอดรถที่1แต่ว่าเราจะ พาเข้าไปดูนะครับ อาคารผู้โดยสารหลังที่2ก่อนนะฮะ ถ้าใครมารับหรือมาส่ง ผู้โดยสารหรือว่าญาติพี่น้องนะครับ ก็จะต้องมาอาคารนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือประตูแรกประตูนี้นะครับ ก็จะเป็น อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศนะครับ ก็จะต้องมาเข้าอันนี้นะครับ แล้วก็ประตู ต่อไปคือประตูถัดไปประตูที่2ก็จะเป็นประตู ผู้โดยสารภายในประเทศนะครับ ใครที่เดินทางภายในประเทศ ก็จะต้องมา รับมาส่ง ที่ประตูนี้นะครับ ผู้โดยสารที่ประตูนี้ นี่นะครับ โอเค เราจะเดินไปเข้าที่ ประตูทางเข้านะครับ นี่ฮะเข้ามาก็จะต้องผ่านการตรวจอุณหภูมิก่อนนะครับ
ยืดก่อนนะคะ เชิญจ้าเชิญเลยค่ะ
ครับ มาในส่วนของ ร้าน Amazon ตรงนี้นะครับหน้าประตูทางออกนะครับก็ ปิดไปเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าน่าจะผู้โดยสารไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ เป็นที่แลกเปลี่ยน เงินตรานะครับของธนาคารกรุงเทพก็ น่าจะปิดไปนะครับตู้ ATM ก็ยังให้บริการอยู่ อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ของ ไลอ้อนแอร์ นะครับ เดี๋ยวลองสอบถามดู โทษนะครับ ไลอ้อนแอร์ มีเที่ยวบิน อะไรบ้างครับตอนนี้
มีไปเชียงใหม่ค่ะอย่างเดียวจากที่นี่นะคะ
เชียงใหม่อย่างเดียวจากที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
มีเที่ยวกี่โมงบ้างครับ
ตอนนี้ถ้าเป็นตอนนี้จะมีวันพุธกับวันเสาร์
พุธกับเสาร์
ใช่ค่ะจะเป็นออกจากนี่เวลา11:45
ครับ
ถึงนู่นเวลาบ่ายโมงตรง
บ่ายโมงตรงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ขากลับก็เหมือนกันมีวันพุธกับวันเสาร์
ครับ
ออกจากนู่นกี่โมงนะเจ๊9:45ถึงนี่11 โมงตรงค่ะ
อืม ครับอ่าฮะพอดีจะมาอัปเดต
อ๋อ
<laughs> ว่าเที่ยวบินอะไรมั่ง
ค่ะตอนนี้ยังมีเท่านี้อยู่
ครับแล้วมาเช็คอินมาอะไรได้กี่โมงบ้างครับ
ถ้าเช็คอินเคาน์เตอร์จะเปิดก่อนเวลาเช็คอิน2 ชั่วโมงค่ะ
ครับ
แล้วก็ปิด40 45 นาทีก่อนเวลาเครื่องออกก็คือตอนนี้จะเปิดตอน9:45แล้วก็จะปิดตอน11
อ๋อ
โมงตรง
อืม
ใช่ค่ะ
ครับครับ ขอบคุณมากครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคเราไปดูกันต่อนะครับ ของ บางกอกแอร์เวย์นะครับก็ ตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการครับ ด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งของผู้โดยสาร ระหว่างประเทศ ใช่ครับระหว่างประเทศนะครับ อันนี้ร้านแอตติแอนก็ปิดบริการไปแล้วครับช่วงนี้ นะฮะ เรามาดูของ เวียดเจ็ตนะครับเวียดเจ็ตตอนนี้ก็ปิดให้บริการอยู่นะครับ ครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูของ แอร์เอเชียกันบ้างนะครับ โทษนะครับจะมาอัปเดตของแอร์เอเชียหน่อยครับว่ามีเที่ยวบินอะไรบ้างครับ
ค่ะ ของเดือนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้เที่ยวบิน
บินไปไหนบ้างแล้วก็เวลาเท่าไหร่บ้างอะไรเงี้ย
จากอู่ตะเภาใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้จะมีสเก็ตถึงแค่เดือนตุลาก่อนค่ะช่วงวันที่25จะมี
อ่าฮะ
flight ภูเก็ตหาดใหญ่อุดรเชียงใหม่ค่ะตอนนี้
ครับอ๋อฮะแล้วช่วงเวลาอะไรไงบ้างครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าหาดใหญ่กับเชียงใหม่ตอนนี้จะมีทุกวันค่ะหาดใหญ่จะเที่ยวบินออกจากที่นี่เวลาบ่าย2โมง55นาที
อือฮึ
ส่วนเชียงใหม่จะเป็นรอบดึกค่ะ 3 ทุ่ม 50 นาที
อือฮึ
แล้วก็ภูเก็ตจะมีวันพุธศุกร์อาทิตย์ค่ะ 3 วันต่อสัปดาห์เที่ยวบินเวลา
ครับ
11 โมง 50 นาทีแล้วก็อุดรค่ะจะมีวันจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์นะคะเที่ยวบินออกบ่าย
ครับ
3 โมง 45ค่ะ
อ๋อโอเคครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
และข้างบนนะครับที่เป็นส่วนของ Duty Free นะครับก็ ไม่เปิดนะครับยังไม่เปิดให้บริการนะครับตอนนี้นะฮะส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นที่เช็คอินของแอร์เอเชียนะครับ เรามาดูกันครับว่า ครับ เวลาเราเช็คอินเสร็จแล้วตรวจสัมภาระแล้วก็อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาขึ้นบันได เราจะมาขึ้นบันไดตรงนี้กันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาหรือเพิ่งมาครั้งแรกนะครับก็จะเป็น บรรยากาศของสนามบินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคเราขึ้นมาดูกันต่อนะครับอันนี้พอ ขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วนะครับ ฝั่งผู้โดยสารภายในประเทศนะครับเราก็จะเดินมา เข้าที่พักผู้โดยสารเพื่อรอขึ้นเครื่องครับ เดินขึ้นมานี่นะครับ ร้านบูธก็ยังปิดให้บริการอยู่ครับยังไม่เปิดให้บริการนะครับ บรรยากาศส่วนใหญ่ก็จะเงียบเหงานะฮะ แล้วก็ทางด้านซ้ายขวามือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็น ที่ เป็นร้านอาหารนะครับให้บริการอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังปิดอยู่ นะฮะยังไม่เปิดให้บริการ คิดว่า ถ้ามีเที่ยวบินเปิดแล้วก็ผู้โดยสาร ต่างประเทศเข้ามานะครับก็น่าจะเปิดบริการตามปกตินะฮะ สำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อของกินเล็กๆน้อยๆนะฮะหรือว่าน้ำดื่มหรือว่าขนมขบเคี้ยวนะครับก็ให้ออกมาทางประตูผู้โดยสารระหว่างประเทศนะครับ อันนี้นะฮะ แล้วก็ นี่นะฮะ เดินตรงมานะครับ จะเห็นหลังคาแบบนี้นะครับออกมาแล้วจะเห็นหลังคาแบบนี้นะครับ แล้วก็เดินตรงไปเลยนะครับ จะเห็นมีเซเว่นเปิดให้บริการอยู่กับ คาเฟ่อเมซอนนะครับ จะมีให้บริการอยู่ก็สามารถไปซื้อเครื่องดื่มหรือว่า ของกินเล็กๆน้อยๆกินก่อน แก้หิวก่อนขึ้นเครื่องได้นะครับ โอเคครับ เราก็ได้รู้แล้วว่าสนามบินอู่ตะเภานะครับ ก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ แล้วก็ ผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วในเรื่องเที่ยวบินเรื่องร้านค้าที่เปิดให้บริการหรือยังนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับ ก็ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ยก็มีโครงการจะ อัปเดตหรือว่าการเดินทางที่จะไปเกาะเสม็ดนะครับ ว่าเดินทางจากอู่ตะเภาเนี่ยนั่งรถต่อยังไงนะครับ แล้วก็ไปเกาะล้านนะครับ เพราะว่ามี คนถามมาเยอะนะครับ แล้วก็มีลูกค้าจากโรงแรมเนี่ย ใช้บริการกันเยอะนะครับ มาจากเชียงใหม่ไปที่เกาะล้านแล้วก็เกาะเสม็ดนะครับ ลงเครื่องเที่ยว ประมาณ 3 ทุ่มนะฮะทางโรงแรมก็ไปรับแล้วก็ ไปพักที่โรงแรมก่อนแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยก็ออกมาขึ้นรถ โดยสารนะฮะ ไป ยังไงก็ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพราะว่ามีโครงการจะทำอีกเยอะนะครับว่า สถานที่ท่องเที่ยว รอบๆสนามบินอู่ตะเภาเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอัปเดตยังไงบ้างแล้วนะครับ หลังสถานการณ์โควิดนะฮะ ซึ่งก็จะพาทุกคนไปเที่ยวสำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะฮะ พี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับ ก็ มากันเยอะนะครับ แล้วก็ ทางพี่น้องชาวอุดรนะครับ ขอนแก่นก็มากันเยอะนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราก็จะ พยายามรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่กินนะครับ อัปเดตกันเป็นประจำนะครับ หรือว่าใครอยากให้ ไปรีวิวหรือว่าอัปเดตที่ไหนนะครับ ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ เราจะพยายาม ไปเสาะหาแล้วก็ไป รีวิวให้นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาเรารีวิว คลิปต่อไปนะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ